กิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหนี้เสียมันก็เลยเกิดขึ้น เคยสงสัยไหมแค่ติดแท็กซิ่งทำไมแบงก์มันถึงซีเรียสขนาดนั้น ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของแท็กซิ่งนะแบงก์ไม่ได้มองเลย คุณจะติดแท็ก 2-3 ครั้ง 7 ครั้ง 10 ครั้ง แบงก์ก็ไม่ได้สนใจ มายื่นกู้เขาก็อนุมัติให้ แต่มันมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ที่ทำให้แบงก์เนี่ยต้องมาซีเรียสมากขึ้น มันมีพวกมิจฉาชีพนะคะ จ้างวานให้กับคนเนี่ยมาออกรถนะคะ เป็นบุคคลที่สลิปเงินเดือนบ้าง หรือเครดิตปกติบ้างเนี่ยนะคะ เอามาออกรถ ไปกู้แบงค์แรก แบงค์แรกอนุมัติมาให้ แล้วก็พาไปกู้แบงค์ที่ 2 อีก แบงค์ก็อนุมัติมาให้อีก ไปกู้แบงค์ที่ 3 ก็อนุมัติอีก เบ็ดเสร็จอนุมัติมา 4 แบงค์นะคะ เนื่องด้วยจากเอกสารเครดิต เพราะแท็กซิ่งไม่ได้นับ ทีนี้ลูกค้าก็รับรถพร้อมกัน 4 คันในเวลาเดียวกัน สุดท้ายรถไม่ได้ส่ง รถสูญหายติดตามรถไม่ได้ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหนี้เสียมันก็เลยเกิดขึ้น แบงก์ก็เลยต้องมาเข้มงวดมากขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าคุณออกรถพร้อมกันในเวลา 4 คันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ ทีนี้กลับมาเนี่ยพอติดแท็กซิ่งแค่ 1 ครั้งแบงก์มันก็เลยต้องดูว่าคุณไปยื่นกู้ทำอะไรมา มีอนุมัติสินเชื่ออะไรมาบ้างหรือเปล่า มีใช้หนี้เกินตัวหรือเปล่า นี่คือหนึ่งเหตุผลค่ะที่แบงก์มันซีเรียสมากๆ เพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มา ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะคะ เรื่องของแท็กซิ่งณวันนี้นะสำคัญมากๆ เก็บเครดิตตัวเองไว้ค่ะ ยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งยื่นกู้ ยังไม่มั่นใจเซลล์อย่าเพิ่งยื่นกู้ คุณจะยื่นกู้ก็ต่อเมื่อคุณเจอเซลล์ที่ไว้ใจได้ เจอเต็นท์ที่ไว้ใจได้ พี่หน่อยพูดในฐานะที่พี่หน่อยเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่วงการนี้มา 17 ปีนะคะ เจอมาทุกรูปแบบ เจอมาทุกเคสจริง ๆ เลยนำเรื่องนี้มาบอก ถ้าคุณไม่อยากติดแท็กซิ่งติดตามพี่หน่อยไว้ แล้วพบกันที่พรทิพย์ออโต้คาร์ค่ะ